เวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่เนื้อหอมพอสมควรเลยสำหรับเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศนะคะล่าสุดปีที่แล้วปี 2023 นะคะมีคนใส่เงินเข้ามาลงทุนผ่านตัว Foreign Direct Investment หรือว่า FDI เนี่ยสูงถึง 36,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะคะแล้วก็กระแสของเวียดนามดูเหมือนตอนนี้จะกลับมาเป็นที่พูดถึงในหน้าสื่อหลายมิติทีเดียว ก่อนหน้านี้นะคะถ้าคุณผู้ชมจำได้เราเคยคุยกันไปนะคะเพราะว่ามีคนเวียดนามเขาไปศึกษาต่อในต่างประเทศโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่เป็น Top University นะคะไม่ว่าจะเป็น Harvard หรือว่า Oxford แล้วก็ล่าสุดเขากลับบ้านเกิดนะคะเพื่อที่จะไปพัฒนาประเทศทำให้หลายคนมองว่าโอกาสที่เวียดนามเนี่ยจะยกระดับตัวเองจากการเป็นประเทศที่เป็นฐานการผลิตหลักของโลกกลายเป็นซิลิคอนแวลลีย์เป็นผู้นำด้านการผลิตแล้วก็นวัตกรรมเนี่ยเป็นไปได้ไม่ยากมากนักนะคะล่าสุดนะคะรัฐบาลเวียดนามเองก็ให้ความสำคัญกับคนมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะสาขาเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างอุตสาหกรรมใหม่เซมิคอนดักเตอร์ AI แล้วก็ไฮโดรเจนนะคะซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นที่ดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวเรื่องนี้สำนักข่าวซินหัวออกมารายงานนะคะบอกว่ารัฐบาลเวียดนามโดยกระทรวงที่ชื่อว่ากระทรวงแผนและการลงทุนมีนโยบายในการผลักดันและพัฒนาบุคลากรที่มีทักษะการพัฒนาวิศวกรอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์โดยเฉพาะเลยคือเขาอยากจะยกระดับวิศวกรด้านเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยให้ได้ 50,000 คนภายในปี 2530 นะคะซึ่งศูนย์นวัตกรรมเนี่ยเขากำหนดวัตถุประสงค์หลักก็คือจะจัดหาแรงงานที่มีทักษะให้เพียงพอสำหรับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในเวียดนามจะได้สามารถส่งออกแรงงานไปยังตลาดอื่นๆในอนาคตได้โดยทางด้านของวูฮกหุยนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมแห่งชาติบอกว่าตอนนี้เวียดนามกำลังพึ่งพาซัพพลายเออร์จากต่างประเทศเพื่อใช้สำหรับการผลิตเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็บริษัทในประเทศมีแค่2แห่งเท่านั้นเองก็คือ Vettel High-Tech กับ FPT Semiconductor ถามว่า2บริษัทนี้เนี่ยนะคะเขาผลิตอะไรตัว Vettel กับตัว FPT เนี่ยเขาผลิตในขั้นตอนการออกแบบแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็จากยุโรปจำนวนมากแสดงความสนใจมาลงทุนในเวียดนามและบางส่วนเนี่ยก็เปิดโรงงานในประเทศแล้วนะคะนอกจากนี้ยังมีรายงานการวิจัยตลาดของทาง Technavio ที่ระบุว่าตลาดเซมิคอนดักเตอร์ของเวียดนามอาจจะโตได้ประมาณ 6.5% ต่อปีในช่วงนี้ดังนั้นอนาคตนะคะเวียดนามเขาเลยมองเห็นแล้วว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญระดับโลกแล้วก็มีคนสนใจเข้ามาลงทุนในเวียดนามในหลากหลายชาติดังนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือต้องสร้างบุคลากรในการรองรับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังเสี่ยงที่จะบุคลากรขาดแคลนนั่นเองนะคะดังนั้นก็เลยเป็นสิ่งสำคัญที่เวียดนามเขากำลังให้ความสนใจ โดย Hanoi Times นะคะระบุว่า GDP ในปีที่ผ่านมาของเวียดนามเนี่ยโตได้ถึง 5.05% นะคะสำหรับอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการเติบโตของเศรษฐกิจแบบก้าวกระโดด ถามว่าอะไรเป็นปัจจัยผลักดันต้องบอกว่าหลายปัจจัยค่ะ 1 ก็คือแนวโน้มเศรษฐกิจมหภาคที่มีเสถียรภาพ 2 คือการควบคุมอัตราเงินเฟ้อได้ต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ 3 ก็คือสามารถรักษาสมดุลได้ทั้งหนี้สาธารณะหนี้รัฐบาลแล้วก็หนี้ต่างประเทศ แล้วก็ยังมีการขาดดุลงบประมาณที่อยู่ภายใต้การควบคุม แม้จะมีความยากลำบากแต่ว่ารายรับการคลังก็ดีเกินคาด รวมไปถึงมีการรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศของเวียดนาม กับมหาอำนาจขนาดใหญ่นะคะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐญี่ปุ่นหรือว่าจีน และยังมีส่วนการกระชับความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ให้แข็งแกร่งขึ้นทำให้ทั้งอิทธิพล ภาพลักษณ์ชื่อเสียงและสถานะของเวียดนามถูกยกระดับขึ้นไปด้วยนะคะส่วนหน่วยงานจัดอันดับระดับโลกนะคะไม่ว่าจะเป็น Moody's Investor Service หรือว่าทาง Fitch Rating เองก็ให้การยอมรับเศรษฐกิจของเวียดนามค่ะ ดัชนีนวัตกรรมระดับโลกของ WIPO นะคะก็มีการขยับอันดับของเวียดนามขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากเดิมนะคะเคยอยู่อันดับที่ 59 ในปี 2559 มาเป็นอันดับที่ 46 ในปี 2566 ส่วนนี้ก็เป็นอันดับความน่าเชื่อถือนะคะของเวียดนามจาก Double B ก็เป็น Double B บวกแนวโน้ม Stable ในขณะอันนี้น่าจะเป็นส่วนของตัวเศรษฐกิจนะคะที่ถือว่าเวียดนามขยายตัวได้ค่อนข้างมากทีเดียวในปีที่ผ่านมาแล้วก็คาดกันว่าน่าจะมีการเติบโตมากขึ้นในปี 2024 นี้ค่ะ เวียดนามก็เลยกลายเป็นสปอตไลท์ทางเศรษฐกิจโลกนะคะที่หลายคนให้ความสนใจอย่างใกล้ชิด แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางการลงทุนระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในสาขาเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม 4.0 ชิปเซมิคอนดักเตอร์ AI แล้วก็ไฮโดรเจนค่ะ ซึ่งต้องยอมรับว่ารัฐบาลเวียดนามเขาพยายามเปิดโอกาสนะคะในการให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมขั้นสูง แล้วก็สิ่งที่เขาทำควบคู่กันไปด้วย ก็คือการพัฒนาบุคลากรให้พร้อมรองรับกับการเติบโตของการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ ไปดูข้อมูลล่าสุดน่าสนใจค่ะ เพราะว่า FDI จากต่างประเทศมาลงทุนในเวียดนามปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ 36,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้เนี่ยนะคะโตขึ้นมาถึง 32% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าก็คือปี 2022 แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่เราเคยเข้าใจว่าส่วนของเกาหลีใต้เป็นผู้ลงทุนหลักในเวียดนามตอนนี้ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ใช่แล้วนะคะ ตัวเลขปี 2023 อันดับ 1 เป็นสิงคโปร์ 19% อันดับที่ 2 เป็นญี่ปุ่นแล้วค่ะ ญี่ปุ่นเริ่มเข้าไปลงทุนในเวียดนาม เข้าไปลงทุน 18% นะคะ และอันดับที่ 3 ก็คือฮ่องกง 12% กลายเป็น 3 พื้นที่หลักนะคะที่มีการเข้าไปลงทุนในเวียดนามในสัดส่วนที่สูง สิงคโปร์ ญี่ปุ่น แล้วก็ฮ่องกง ทีนี้ก็ต้องไปตามกันนะคะว่าญี่ปุ่นที่ไปเนี่ยไปจากไทยด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นส่วนของการลงทุนเม็ดเงินใหม่ในอุตสาหกรรมใหม่ๆนั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากนะครับเวียดนามถ้าเรามองช่วงโควิดตอนนั้นน่ะ GDP ของเขาเนี่ยอยู่ระประมาณ 80 ตอนนี้อยู่เท่าไหร่รู้ไหมครับ 35 นะครับ เขามาเร็วมาก มีความหมายอีกประมาณ 2-3 ปี ถ้าเกิดว่าเขาโตในอัตราแบบนี้ ก็คงจะแซงไทย ก่อนหน้าที่เขาจะแซงไทยเขาแซงใครรู้ไหมครับ สิงคโปร์ เพราะสิงคโปร์คืออย่างว่าประเทศเล็กไงแต่ว่า
ค่ะ
GDP per capita ยังถือว่ายังอยู่ในระดับที่น้อยกว่าไทยอยู่ประมาณสัก 60% ของประเทศไทยประชากรเขาเยอะ
อือฮึ
พูดถึงตัวเวียดนามเราต้องบอกแบบนี้ครับ หลายคนก็จะงงว่าตกลงแล้วเนี่ย บุคคลที่เป็นผู้นำของเขาคือใครเพราะได้ยินหลายชื่อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเวียดนามคนที่ถืออำนาจหมายเลขหนึ่งนี้เนี่ยก็คือเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม คนนั้นก็มีชื่อนะครับว่าเหวียนฟูจ่องนะครับอันนี้ท่านก็อยู่มา 13 ปีแล้วก็คือช่วงที่เวียดนามเนี่ยเติบโต ในขณะที่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ออกหน้าค่อนข้างเป็นประจำเลยนะครับคนเดิมเหวียนซวนฟุก ปัจจุบันมีชื่อฟั่มมินจินนะครับอย่างน้อยสุดเราจะได้พอทราบว่าโครงสร้างนโยบายของเขาและเวลาที่มีการไปประชุมนานาชาตินี้เนี่ยคนที่ไปเป็นใครส่วนใหญ่จะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับพูดถึงการเติบโตของเวียดนามแบบนี้รวมถึงการที่เขาปักหมุดเอาไว้ว่าเขาจะเป็นประเทศนะครับที่โดดเด่นในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์มันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับเพราะว่าเขามีการวางแผนมาแล้วก็คิดอยู่ว่าในการที่จะเดินหน้ารับเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศ เพื่อทำให้ประเทศเขาเป็นหมุดหมายสำคัญของการลงทุนว่าในเรื่องชิป and เซมิคอนดักเตอร์นั้นเป็นสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้แล้วกำหนดเอาไว้แล้วครับว่าสำคัญมากๆคือเรื่องของตัวแรงงานจำเป็นต้องมีความพร้อมอยู่ด้วยนะครับทีนี้ไปดูนักวิชาการอาวุโสสถาบัน ISEAS นะครับหรือว่าสถาบันวิจัยว่าในเรื่องเอเชียอาคเนย์ก็คือยูเซฟอิชักนะครับอันนี้เป็นชื่อสถาบันก็คือเลหงเหียบนะครับจากสิงคโปร์ซึ่งเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามด้วย บอกว่านะครับเมื่อดูนโยบายเศรษฐกิจของประเทศเวียดนามขณะนี้ตอนนี้เขาต้องการยกระดับความสามารถในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์นะครับนักวิชาการอาวุโสรายนี้บอกว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นี้เนี่ยนะครับคือหนึ่งในอุตสาหกรรมที่สำคัญในการที่จะเปลี่ยนแปลงเวียดนามให้กลายเป็นชาติเศรษฐกิจพัฒนาแล้วและมีรายได้สูงครับตอนนี้เวียดนามเนี่ยต่อคนต่อหัวของบ้านเราประมาณสัก 7,000 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีเวียดนามอยู่ที่ประมาณ 4,400 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีแต่เขาคาดการณ์ว่าจะสามารถที่จะไปถึง 10,000 ดอลลาร์ต่อคนต่อปีก็คือประเทศที่มีรายได้สูงแล้วเนี่ยในปี 2045 นะครับก็อีก 19 ปีข้างหน้าโดยประมาณนะครับทีนี้พิจารณาแล้วเป็นไปได้ว่าพวกเขาสามารถที่จะปักหมุดเป็นเจ้าแห่งเซมิคอนดักเตอร์ในภูมิภาคนี้นะครับทีนี้ครับมองดูท่าทีผู้ผลิตเซมิคอนดักเตอร์ต่างประเทศกันบ้างเอา NVIDIA กันบ้างนะครับ NVIDIA เองมีความรู้สึกว่าเวียดนามเองมีความพร้อมหลายประการครับแต่ก็มีปัจจัยที่ยังไม่เอื้อต่อการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในระยะยาวหนึ่งในนั้นครับก็คือเรื่องของกำลังคนนะครับแรงงานวิศวกรปัจจุบันนี้เนี่ยมีประมาณ 5,000 คนครับที่ได้รับการฝึกอบรมด้านเซมิคอนดักเตอร์แต่ว่าสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนหรือว่า US ASEAN Business Council บอกว่าถ้าเวียดนามต้องการเป็นฐานการผลิตจะต้องใช้แรงงานวิศวกรอย่างน้อยมากกว่านั้น4เท่าตัวคือ 20,000 นะครับคนต่อปีต้องสามารถผลิตคนให้ได้จำนวนมากขนาดนั้นเนี่ยให้ได้ภายในเวลาที่พวกเขาต้องการ <coughs> นอกจากนี้ครับ ซาคารีอาบูซาเป็นศาสตราจารย์แห่งวิทยาลัย National War College ที่กรุงวอชิงตันดีซีครับเน้นการศึกษาในภูมิภาคของเราบอกว่าบริษัทต่างชาติส่วนใหญ่นะครับมองจากบนเอกสารแล้วเวียดนามมีความน่าสนใจทีนี้มองลึกถึงในแง่ความเป็นจริงแล้วพบว่าเวียดนามเองมีปัญหาเรื่องความพร้อมของด้านพลังงานพูดง่ายไฟติดๆดับๆค่อนข้างบ่อยนะครับทรัพยากรมนุษย์เองนะเวลานี้เนี่ยยังถือว่ามีค่อนข้างจะจำกัดดังนั้นจึงไม่แน่ใจนะครับว่าเวียดนามจะสามารถที่จะปักหมุดเป็นบริษัทเป็นประเทศที่ดึงการลงทุนจากต่างประเทศในมิตินี้ได้มากน้อยขนาดไหนอย่างไรก็ตามครับต้องยอมรับอย่างว่าเวียดนามเองนั้นเนี่ยมีศักยภาพหลายๆประการหนึ่งเลยคุณภาพประชากรอายุเฉลี่ยเขา32 ปีเท่านั้นนะครับนอกเหนือไปจากนี้ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มเติมไปหน่อยหนึ่งนะครับไปดูคะแนนปีซ่าเขานะครับ เขาอยู่อันดับ top ของโลกนะครับขนาดว่าเขาเพิ่งเริ่มเปิดประเทศหลังสงครามเวียดนามนะครับโดยเมยเนี่ย1986 แต่คุณภาพประชากรเขาเหนือมากๆนอกจากนี้อีกส่วนหนึ่งเวลาได้ยินข่าวนะครับแต่เดิมเลยนะครับเวียดนามกับสหรัฐรบกันหลายปีมากในช่วงสงครามเวียดนามแต่หลังจากที่เกิดโดยเมยแล้วความสัมพันธ์2ประเทศใกล้ชิดกันมากมีความหมายว่าหมุดหมายสำคัญเลยในต้นทศวรรษที่ 2000 นี้เนี่ยเขามีการลงนามด้วยกันว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่าง2ฝ่ายอย่างใกล้ชิดมากสิ่งนี้เองไม่น่าแปลกใจเลยที่สหรัฐนั้นจะถือเป็น backup ในการลงทุนในเวียดนามอย่างต่อเนื่องนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัท Amkor จากแอริโซนาครับจะมีการเริ่มต้นผลิตนะครับชิปที่โรงงานมูลค่า 1,600 ล้านดอลลาร์ทางตอนเหนือของเวียดนามนะครับในเดือนตุลาคมนี้ในขณะที่ Marvell เป็นผู้ผลิตชิปนะครับที่อยู่ที่เดลาแวร์นะครับเดลาแวร์นี่น่าสนใจเป็นรัฐที่มีขนาดเล็กที่สุดเลยในสหรัฐประกาศพฤษภาคมบอกจะมีการสร้างศูนย์ออกแบบเซมิคอนดักเตอร์ในเวียดนามนะครับ นอกจากนี้ครับซัมซุงบริษัทเกาหลีใต้ซึ่งลงทุนที่เวียดนามมายาวนานเป็นทศวรรษไปแล้วจะลงทุน 3,300 ล้านดอลลาร์เพื่อประกอบเซมิคอนดักเตอร์นะครับในเวียดนามแล้วก็ฮาน่าไมโครวีนาซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านบรรจุภัณฑ์ชิปแล้วก็ผลิตหน่วยความจำกำลังสร้างโรงงานแห่งที่2ในเวียดนามตั้งใจที่จะลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์ภายในปี 2025 ด้วยทีนี้นักวิเคราะห์มองแบบนี้ครับ นอกเหนือไปจากเรื่องของโครงสร้างต่างๆแล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือคนของเวียดนามครับคนของเขากระตือรือร้นและทะเยอทะยานถ้าเราไปมองนะครับเอาดูผลสอบต่างๆและคุณภาพดัชนีใดๆก็ตามถือว่าพวกเขามีความพร้อมมากๆนอกจากนี้คนเวียดนามมีความสนใจในการศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างมากเลยก็คือศึกษา STEM ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขามีความเชื่อตั้งแต่ต้นแล้วครับว่าเป็นวิชาการแห่งอนาคตสามารถที่จะทำให้พวกเขายกระดับฐานะได้นอกจากนี้ครับหลายประเทศเลยซึ่งเป็นประเทศมิตรของเขาสหรัฐก็ดียุโรปครับยุโรปน่าสนใจมากนะครับเพราะยุโรปเนี่ยได้มีการลงนามนะครับสัญญา FTA กับเวียดนามก็คือ EU 27 ประเทศกับเวียดนามเนี่ยในช่วงก่อนโควิดก็คือกรกฎาคมของปี 2019 มีความหมายเขามีพันธมิตรโลกตะวันตกที่แข็งแกร่งมากและพร้อมในการที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับประเทศที่เป็นความเป็นพันธมิตรด้วยส่วนบ้านเราตอนนี้นะครับFTA EU กับไทยเองถือว่า in progress แต่ว่าใช้เวลายาวนานมากนะครับเพราะเขาไม่ได้เจรจากับเราไปพักหนึ่ง ทีนี้ครับมาดูปัญหากันบ้างปัญหาหลักๆเวียดนามตอนนี้มีอะไรบ้างครับข้อแรกเลยคือเสถียรภาพด้านพลังงานครับเพราะไฟฟ้าไม่พอใช้ไฟที่เวียดนามติดติดดับๆอยู่หลายๆครั้งเลยแต่ว่าทางรัฐบาลเขาเนี่ยนะครับประกาศหนักแน่นในเรื่องการเดินหน้ายกระดับโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน รวมถึงการจัดเก็บพลังงานและก็การกระจายป้องกันปัญหาการขาดแคลนของพลังงานหลายฝ่ายบอกแบบนี้ถ้าหากว่าเวียดนามยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับด้านการผลิตเซมิคอนดักเตอร์อาจจะไม่สามารถเป็นไปได้ตามที่เวียดนามนั้นคาดหวังแต่แม้จะมีข้อดีข้อที่อาจจะยังไม่ครบสมบูรณ์แต่ต้องยอมรับว่าเวียดนามนั้นเติบโตอย่างรวดเร็วจนเป็นที่อิจฉาของหลายๆประเทศทั่วโลกและในภูมิภาคของเราด้วยนะครับเฟิร์นครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้จะชัดนะคะว่าเวียดนามเขาจะเน้นเรื่องของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์แล้วก็พัฒนาบุคลากรแรงงานไปเพื่อตอบสนองกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงบ้านเราก็จะเป็นเรื่องของตัวอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ